เรามาอยู่ในเกม Hyper Fun นะครับทุกคนเราก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ ก็ใครเข้ามาแล้ว ใครเข้ามาดูแล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับท่านผู้ชม กดไลค์ก็ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาภายในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับเราก็เข้ากันมาใน นี่นะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ย นี่ครับเราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยก็นี่คือการเลือกตัวนะครับ เราก็จะเลือกเป็นตัวนี้ครับ โคตรเท่อะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับท่านผู้ชม แบบเท่เกิน ก็รอสักครู่นะครับ นี่ครับ หน้าโหลดเข้าแบบเข้าเกมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะเป็นแบบ ด่านวางระเบิดอะไรอย่างเงี้ยแบบ 5v5 อะไรอย่างเงี้ยแบบเกมโคตรมันนะครับท่านผู้ชมครับก็ โหลดมาเล่นได้นะครับเกมเนี้ย โหลดมาเล่นกับผมได้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่ค่อยตึงอะไรอย่างเงี้ย รอโหลดสักครู่นะครับ มาครับนี่ครับเข้ามาภายในเกมแล้วครับเกมมันก็จะมาแนะนำอย่างเงี้ยครับนี่ซื้อปืนครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรากดแบบซื้อปืนไปเลยครับเอ้ยแต่ผมจะเลือกเล่นปืนนี้นะครับที่มันมาให้อะแบบโคตรแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูนี่ครับนี่ก็คือการสับนะครับเนี่ย แบบโคตรเลยแล้วเราก็จะมารอไอ้นี้เปิดนะครับท่านผู้ชมครับ รอตรงนี้เปิดสักครู่นะครับ เดี๋ยวครับเนี่ยเวลาเนี่ยเห็นไหมครับข้างบนต้องรอครับ แบบโคตรตำนานนะครับแบบ จะยิงหัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ขอเข้าตั้งค่าสักครู่นะครับ นี่ครับมาแล้วครับมาครับ มาก็ มาแล้วครับเนี่ยครับ แบบ อุ้ยโดนครับผมโดนอะไรไม่รู้อ่ะเฮ้ยมันยิงมาจากทางไหนอ่ะ เกมแม่งโคตรดีอ่ะท่านผู้ชมครับดูครับดูครับดูครับ ดูครับแบบยิงหนักนงดักหน้าอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยครับแบบใช้ skill ได้ด้วยอ่ะ คิดดูเกมโคตรดีครับ ดูครับเพื่อนเราก็โง่จังนะครับ ไปตายนะครับดู เกือบตายไอ้เหี้ยคุยโคตร อุ้ยขอโทษครับที่ใช้คำหยาบครับผม ตายหนึ่งครับ แบบโหดเกินไปมุ้ยอะไรอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม เอ้ยเอ้ยผมติดสโลว์นะครับอันเนี้ย ผมติดสโลว์นะครับ นี่ครับเราก็ชนะแล้วครับเป็นไงครับแบบชิลๆอ่ะ แบบฆ่าไปแค่ตัวเดียวชิลจัดนะครับท่านผู้ชม อันนี้มันก็จะมี7เกมนะครับแบบง่ายๆแบบชิลๆไปเลยอะครับ นี่ครับมันก็จะมีให้ซื้อปืนอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย ไปเข้าไปครับซื้อปืนซื้อเกราะครับเนี่ยเรียบร้อยครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะไปวางระเบิดให้ดูนะครับตาเนี้ยผมได้เป็นคนวางระเบิดอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถทิ้งปืนได้นะครับเนี่ยทิ้งปืนอย่างเงี้ย แป๊บนึงนะครับนี่คือระเบิดนะครับเราจะไม่ทิ้ง โอเคครับไปต่อเลยครับแม่งไอ้สัตว์ทิ้งไม่ได้ เพื่อนเราโคตรกำเลยครับแต่หัวแตกหนึ่งครับ ชิลเกินอะไรแบบเนี้ย แบบหัวแตกหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเราก็วางระเบิดเลยครับ ชนะแล้วครับเป็นไงครับ โอ้โหแบบชิลๆอะครับท่านผู้ชม แบบเมื่อกี้ก็หัวแตกหนึ่งอะไรแบบนี้ครับ ชิลจัดอะ คิดดูเอาครับแม่งโคตรชิลอะครับ นี่ครับเราก็สามารถแบบเล่นปืนเดิมได้เราชนะเราจะได้ปืนเดิมกลับคืนมานะครับแต่เนี่ยทิ้งได้นะครับปืนเนี่ย นะครับ ครับ ตอนนี้แบบผมเอาจริงแล้วนะกัน เด็กมันร้องอะไรอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม ร่วงหนึ่งหัวแตกกระบาลโยกนะครับซับสองลงหนึ่งนะครับ ดูครับตั้งยิงหลังครับตายครับไอ้เหี้ยนี่โคตรโง่นะครับท่านผู้ชม โง่จัดรัสเซียครับแบบ ดูครับนู่นนะครับไกลๆนะครับแบบ เดี๋ยวคอยดูครับโดนผมยิงหัวแตกหมดนะครับ โอ้โหจัดอะ เกมนี้แบบตำนานอะผมตำนานจัดนะครับท่านผู้ชม วับนี่ครับ วางระเบิดเลยครับท่านผู้ชมดูครับนี่ครับ ดูครับนี่ มันยังไม่ไหวอะครับมันยังไม่ไหวกับผมอะครับ แบบชิลจัดนะครับท่านผู้ชมครับ ดูครับปล่อยพลังเลเซอร์นะครับท่านผู้ชมเชี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอสัตว์พลังโคตรก่ำมาท่านผู้ชม นี่ครับผมสามารถหายตัวได้นะครับ แล้วเราเปิดระเบิดนะครับท่านผู้ชม ดูครับดูครับอีกตัวหนึ่งแม่งแบบกลัวจัดอะกลัวผมจัดอะแบบไปหลบซ่อนหลบอะไรเลยอะ คิดดูเอาดิพวกผมตึงเกินอะทีมพวกผมอะ โอ้ย โปครับท่านผู้ชมอ๋อระเบิดครับมันระเบิดครับไม่ต้องคิดไปไกลครับมันระเบิดครับท่านผู้ชม ถ้าแบบเราไปอยู่ใกล้ระเบิดตอนที่มันจะระเบิดเนี่ยเราจะตายนะครับอันนี้บอกไว้เลยครับ แบบมันจะระเบิดตัวเราไปด้วยนะครับท่านผู้ชม อะไรอย่างเงี้ย โหลดมาเล่นกันได้นะครับเกมเนี้ย เจอกันได้ครับ ดูครับเดี๋ยวผมจะไล่เก็บให้ดูเลยนะครับ3ตัวเนี้ยผมขอ โปรครับท่านผู้ชมแม่งโปร อันนี้มันโปรนะครับเราก็จะโดนยิงตายนะครับเราก็จะมาดูเพื่อนอย่างนี้นะครับ เพราะข้างนั้นมันโปรครับท่านผู้ชม นี่ครับดูเพื่อนเราเล่นสไนด์นะครับ อ้าวคมจัดตายไปเลยครับ นี่ครับมันยิงยืนอยู่เฉยๆเพื่อนมันยังยิงไม่โดนนะครับ ดูดิดูดิไอ้ท่านใส่หัวทีเดียวเม็ดเดียวพอให้เม็ดเดียว ดูดิท่านผู้ชมแม่งโคตรโหดอ่ะไอ้สัส มันโหดเกินไปไหมอ่ะท่านผู้ชมมาครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นสไนด์ให้ดูมากครับเมื่อกี้พี่เขาเล่น โหดเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูผมเล่นบ้างนะครับ ผมก็เล่นเป็นครับผมก็เล่นโหดเหมือนกันนะ ดูครับเดี๋ยวเก็บเสียงให้ดูครับเมื่อกี้แบบมันบั๊กนิดหน่อย สกอร์มันบั๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูดิเนี่ยมันจะใช้ได้เลยนะครับในนี้ถ้าแบบว่าอันนี้เราจะใช้ skill ได้ปกติแต่ skill เราก็จะโหลดแต่มันก็ไม่หายนะครับ แต่ถ้าเราอยู่ข้างนอก skill มันจะโหลดหายนะครับ แบบโคตรดีอะเกมเขาอะ ทำแบบ VCI แบบ Android ก็เล่นได้ครับ แต่อะไรแบบนี้เกมในมือถือนะครับอันนี้เกมในมือถือนะครับผมมาเล่นให้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูครับเม็ดเดียวเนาะไม่ต้องเล็งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องเล็งให้เสียเวลาเสียนาฬิกาด้วยครับ ดูครับไอ้นี่เดินมาโง่ตายนะ แบบชิวๆเลย ดูครับเนี่ยมันก็เหมือนไอวอลเลยครับ ที่ทำลายคุณนะครับ นี่ครับดูปืนผมอะไม่โคตรเท่อะ เฮ้ยเอ้ยผมติดที่อะไรพลังฝ่ายตรงข้ามแล้วครับ ฝ่ายศัตรูอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเจอศัตรูแล้วครับท่านผู้ชม มันจะพลังดีกว่า มันตายไปแล้วไอ้สัสเออคุณโอ้โดนระเบิดตายอีกแกดูดิ เราได้มาเล่นสไนอีกเช่นเคยนะครับผม อันนี้เราขอแก้หน่อยแล้วกันนะครับขอแก้หน่อยสไนเราอะขอแก้หน่อยแล้วกัน ตอนนี้ผมเอาจริงละฮะเอาจริงละ ผมเอาจริงเลยละกัน แม่งอ่อยให้แบบเพิ่งแม่งมาเยอะแยะไหมวะผมเอาจริงเลยแล้วกัน นะฮะ ผมจะเอาจริงละมา เอาจริงเลยแล้วกันนะ โอ้โหวิ่งมาเจอโอ้โหโปรครับอันนี้โปรแล้วนะครับผมวิ่งมาเจอพอดีเลยอ่ะไอ้เหี้ยแม่งแบบ ขอโทษดีครับที่มีคำหยาบนิดหน่อยเนาะ พอดีว่าคิดอะไรไม่ออกครับ ก็แบบตึงเกินอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูครับเพื่อนผมแบบยิงแบบตึงเกินอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูเลยครับเขาตึงอ่ะเขาแบบเขามีลีลาอะไรอย่างงี้ด้วยเดินโคตร ดูดิดูดิเอาก็แบบ ตึงเกินอ่ะเพื่อนผมโดนแค่อะไรเนี่ยโดนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ครับนี่ครับก็แบบ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับแต่ผมตายเร็วไปหน่อยผมขอโทษทีแล้วกันครับ แบบ เราเดินออกมาเจอพอดีอะไรอย่างเงี้ยโคตรเซ็งครับ โอ้โห เขากู้ได้ครับ แบบเพื่อนเราไม่ยิงอ่ะ เพื่อน อันนี้ก็คือเขาได้1นะครับ เราได้ 5นะครับท่านผู้ชมครับ เราก็ได้5นะครับ ชิวๆอะครับ แบบชิวๆเลยอ่ะ แบบเขาสู้อะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว เราก็ควรอ่อนให้เขามั่ง ตอนนี้ผมเอาจริงเลยแล้วกัน ผมไม่อยากอ่อนให้แม่งละ ผมเอาจริงเลยแล้วกัน มา ผมเอาจริงเลยแล้วกัน เปิด skill เลย ฟึบ นี่ครับ มีตาวิเศษอะ นิดหน่อย เมื่อกี้คือพลังเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ย โทษครับ โทษทีครับที่พูดคำหยาบเนาะ มีคำหยาบนิดหน่อย ครับ ดูดิมันไป โอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว ตายครับ หัวแตกกับบานโยนะครับ อันนี้ โปรตึงเกิน โอ้โห ตึงเกินไปไหมครับ โปรครับ อันนี้ผมปล่อยให้เพื่อนผมยิงนะครับ อ้าวโห แพ้ มันตึงเกินไปอ่ะ เกมเนี้ยแบบโคตรตึงอ่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนแดนบ้างนะครับ เปลี่ยนแบบ เราไปอยู่ฝ่ายป้องกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมซื้อปืนอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมมี skin ด้วย นะครับ ตอนนี้ผมเอาจริงแล้ว คนดู มันก็จะมาเริ่มแบบนับหนึ่งใหม่อะ แบบถ้าเราเปลี่ยนแดนกับเขา เราก็จะมาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ ท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วย ให้กำลังใจหน่อยกันหน่อยครับ ผมจะได้มีแรงแบบ อันนี้แบบลงคลิปใหม่ๆ เกมอื่นๆเข้ามานะครับ แบบตอนนี้แบบโคตร เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปเล่น Free Fire นะครับ ผมก็เพิ่งมาเล่น ผมก็จะไปลองโหลด Free Fire มาเล่นมั่งอะ แบบวัยรุ่น FF อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็อยากลองมากครับ โอ้ผมยิงไม่โดนโอ้ ดูดิแม่งเกินไปว่ะแม่งปืนนี้มันไม่ถนัดครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็ปืนนี้มันไม่ถนัดนะครับปืนนี้มันไม่ถนัดครับต้องปืนนี้ครับ AK นะครับ แบบโคตรแรงอะ AK อะผมบอกเลยนะครับปืนที่ดีที่สุดในเกมนี้ก็คือน่าจะคือ AK นะครับแบบผมเล่นอยู่ปืนเนี่ย แบบปืนมันก็ตึงนะครับแต่ผมน่าจะเล่นกากอย่างเงี้ยก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปเล่น Free Fire ให้ทุกคนดูแล้วกัน ผมจะลองไปเล่น Free Fire แล้วกันนะครับ ผมจะกลับไปลองเล่นอะไรอย่างเงี้ย แบบอาจจะกลับไปยิงห้องยิงหัวอะไรอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวเจอกันหน้าครับ ที่เกม Free Fire นะครับเดี๋ยวแบบในคลิปหน้าผมจะทำ Free Fire อะไรอย่างงี้นะครับ แบบผมแบบ จะลองกลับไปเล่น Free Fire ดู อะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ผมจะเอาจริงเลยแล้วกันเนี่ยมันเหลืออยู่ตัวเดียวผม เอาจริงเลยนะ ดูครับผมไม่ต้องทำอะไรเพื่อนผมก็ลงมือหมดแล้วดูดิครับเนี่ย AK มันจะเป็นปืนที่ดีที่สุดครับ แล้วตอนนี้ผมก็ไม่ต้องใช้ตังค์เปลืองเลยอ่ะ แค่แบบแค่นี้พออ่ะ ปืนเดิมอะไรเดิมเนี่ยแบบเราก็ตึงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีกระตุก มาครับผมเอาจริงแล้วกันเกม ตายหนึ่งครับผมไม่ได้ยิงนะครับอันเนี้ย เพื่อนแม่งแย่งคิวผมอะครับมันลาดผมนะ เอาจริงมันลาดผมอะ โอ้ผมยิงไม่โดนเลยอ่ะไอ้เชี่ย โอ้ขอโทษครับที่พูดคำหยาบนิดหน่อยจริง แบบยิงไม่ค่อยโดนเลยมันเป็นอะไรไม่รู้ อุ้ยเจอแล้วครับข้างหน้ามีหนึ่ง ถั่วแตกกับบานโยครับ ยิงไม่โดนครับเมื่อกี้โปนะ ปาซ้ายไปไม่เจอใคร ดูซ้ายเจอเพื่อนเจอหนึ่งตายไหมเฮ้ยเฮ้ยผมมองไม่เห็นน่ะ มันหมุนเร็วเกินอ่ะผมติด นี่ไงครับเพื่อนเรายิงได้แล้วกูไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ เดินชิวๆเดินโง่ๆอ่ะ แบบไก่ย่องต๊อกอะไรอย่างเงี้ยเออไอ้เหี้ยแม่งเหมือนโคตรไก่ย่องต๊อกเลยอ่ะ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับตอนนี้ผมเอาจริงเลยแล้วกันมา ไม่ตลกแล้วไม่ตลกแล้วเอาจริงเลย